สวัสดีครับ วันนี้ปุ้ยขอนำเพื่อนๆทุกท่านมายังอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีครับ เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดูเขาทะลุมิตินะครับ เดี๋ยวปุ้ยรีวิวให้ดูครับว่าเส้นทางจะโหดแค่ไหน ตามปุ้ยมารับชมเลยครับ
อีกแล้ว
ถึงแล้วครับ ทางขึ้นเขาทะลุมิติ มีไอติมมาขายด้วยดี เขาทะลุมิติ ราชบุรี อ๋อนี่ทางขึ้นใช่ป่ะ มีถุงมือด้วย เดี๋ยวปุ้ยจะพาขึ้นไปยังเขาทะลุมิติ เดี๋ยวไปพาของแสง นู่น เขาทะลุมิตินี่คือทางขึ้นนะครับ รกหน่อย โอ้ตรงนี้ก็ชันอยู่นะ มีต้นงิ้วด้วยอ่ะเนี่ย
อยากปีนไหมล่ะ
ต้นงิ้ว แนะนำนะครับให้ใส่รองเท้าผ้าใบมานะครับพื้นมันจะเป็นหินขรุขระ
พื้นเป็นอย่างนี้
ข้างหน้ามีเชือกด้วย โอ้โหดอยู่นะ เนี่ย ช่วยได้ครับเชือก ตรงนี้ยังไม่ชันเท่าไหร่ครับ
สบายสบาย
ผู้หญิงก็ขึ้นได้นะครับ สบายๆช่วงเริ่มต้น แต่ข้างบนไม่รู้นะครับเพราะเรามาครั้งแรก
เขาเอามาวางไว้แต่เราลืมตัวเราหยิบไปทำไงเนี่ย เขาตั้งตั้งใจทำร้ายเราเนี่ยไม่ใช่
คล้ายๆต้นงิ้วนะครับ มีหนามด้วยครับ
เขาตั้งใจทำร้ายเรานั่นเนี่ย
ตรงนี้ก็จะเริ่มชันแล้วครับ แต่คนเข้ามาทำก็ดีนะเชือกเนี่ย อย่างน้อยก็ช่วยพยุงเวลาเดินขึ้น เดินยากอยู่นะครับชันแล้วครับ ลมก็ หน้าแหกได้หินมันคมมันแหลมอ่ะ แนะนำให้ใส่รองเท้าผ้าใบมา
ไม่ต้องใส่อะไรเลยวันนี้
ใครจะใส่ส้นตึกส้นสูงใส่มาได้ครับ แต่จะขึ้นได้หรือเปล่า
สนุก
เริ่มชันแล้วครับ เขาทะลุแกรนด์แคนยอนราชบุรี
นี่รอยอะไรมาขุดเนี่ย
ไหน โหขึ้นยากกว่าหุบผาสวรรค์เยอะ ขึ้นไป
ต้นอะไรสวยจังเลย เดินไปดูหน่อยก็ตายลูก
ห้ามอุทานนะ <laughs> มีผีเสื้อด้วยยังเป็นธรรมชาติอยู่
ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอ้นั่นไงเห็นแล้ว คลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะครับ เพราะทางมันโหด พอสมควร
ปิดก่อน
ไปเดินไป มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งถือเชือกนี่นะ อุ้ย
ทำอะไร
อุ้ย โอ้โหรอยคนสไลด์
ตอนลงนี่ยากอยู่นะ ขึ้นให้เลย
โอ้โห
ไม่ต้องใส่รองเท้าเลย
โอ้นี่ไงข้างบน เอออ่ะถึงแล้ว นี่ครับเขาทะลุมิติ ลักษณะจะเป็นช่องเขาทะลุออกไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
จึ๊บ จึ๊บ
อุ้ย ลื่น มือหนึ่งต้องถือกล้องอะ ก็โหดพอสมควร แต่ดีที่ไม่ไกลเท่าไหร่ครับ
จับมันร้อน
ไปไปขึ้นไป อึ๊บ เราถือพวงมาลัยมาด้วยนะครับมาไหว้พระมีพระอยู่ข้างบนครับ
ต้นไม้นี่ก็ หมดหมดอันนี้แล้วอะ ถ้าเกิดน้องไม่อยู่แล้วเราจะไปดึงตัวไหนล่ะ
นี่ทะลุ ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่ง ทะลุมิติ อึส
เออจิบ
อุ้ย อุ้ย
โอ้ตรงนี้โหด
โอ้ชันดิ่งเลยตรงนี้
ตรงนี้ต้องขึ้นทางนี้
ดูดิทะลุไป ฝั่งด้านหลัง ดอกหญ้าสวยจัง โหนี่ไงข้างหลังเรา ก็สูงอยู่นะ ดูดิ
ต้นไม้มันคนไม่ได้นะ
โอ้ย มือหนึ่งถือโทรศัพท์ อีกมือหนึ่งต้องดึงเชือกครับ โอ้ก็ใหญ่อยู่นะมองมาเหมือนเล็กๆนิดเดียวอะ ดูดิ ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่ง
มีน้ำหยดด้วยนะ
มีสิหินงอกหินย้อย
โอ้
โอ้ย
หาขึ้นได้ครั้ง ตรงนี้เลย
ตรงนี้ต้องคลานขึ้นนะครับ เพราะไม่มีที่จับ นี่คือรีวิวเขาทะลุโอ้ เขาทะลุมิติ อุ้ย อึ๊บ
กิ้งลงไปในมีเหลืองนะปุ้ย ทำเป็นเล่นอยู่นะ ไม่จับเชือกอะ ปุ้ยทำเป็นเล่น
โอ้ สุดยอดอ่ะ มีน้ำหยดด้วย
ทำไมขึ้นเร็วจังอะ ใครให้เอารองเท้านั่นมา มันลื่นจะตาย อ่ะอ่ะ อ่ะ นี่นะ คนอะไรมีนะ เอาเรื่องอยู่นะ
อืมนี่มาทางนี้นี่ หรือจะขึ้นทางนู้น
ไหนอะ
เอามานี่มา มานี่ดึงขึ้น
เออเอาตัวเองก่อนเถอะนา ใครขึ้นมา นั่งนั่งใส่ แล้วเพื่อกัน เนาะ ขึ้นก็ว่านี่แต่ลงเนี่ยอันตรายกว่า
ลงยากกว่าครับ
มันลื่นครับ
ใช่
ใช่
น่ารัก
เอามาไหว้พระก่อน บนนี้มีมีถ้ำนะครับ มีพระอยู่ด้วย ผมมีบันไดขึ้นไปด้วยตัวเอง บันไดลิง นู่น ด้านบนจะมีพระอยู่นะครับ
สุดแค่นี้เหรอ
ใช่
และตรงนี้เป็นโพรง
อ๋อ ตรงนี้มีถ้ำอีก ค้างคาวอยู่ในนี้ไง กินหึงเลย อ๋อ มีทางขึ้นนี่ไง
ข้างบนมีอะไรอ่ะ
คงเป็นทางขึ้นเดี๋ยวขึ้นไปถ่ายกัน อึ๊บ ดูนะครับ สูงไหม สูงมาก อึ๊บ เดี๋ยวปุ้ยขึ้นไปดู ข้างบนมีอะไร อึ๊บ อ๋อ ข้างบน จะเป็นช่อง เป็นถ้ำขนาดเล็ก นี่ เป็นถ้ำขึ้นไปอีก แต่คงจะขึ้นไม่ได้แล้วครับ นี่เป็นถ้ำข้างบน เป็นช่อง ตรงนี้เป็นบันได สูงมาก มองไปข้างล่าง ถ้ำทะลุมิติ เอ้าเรานึกว่ามีแค่เรา
พอขึ้นยากแล้วลงก็ยังยากเลยเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวเราไปนั่งตรงก้อนหิน
ถ่ายไปเลยไปเลย
นี่คือต้นงิ้วนะครับ
เดี๋ยวพอลงจากเขานะครับ เราจะไปแกรนด์แคนยอนต่อครับ เส้นทางก็จะประมาณนี้นะครับ โหดพอสมควรครับ
เส้นทางโหดขนาดไหนครับ
โอ้โหเป็นไรไม่รู้ โอ้โหหลุมปุ้ย
ไม่เป็นไร ได้
ต้องปีนตรงนี้ ไม่เป็นไรไปได้เดี๋ยวมาก็พลาด
แกรนด์แคนยอนราชบุรีครับ ว่าไงตัวเอง
มองให้มันไม่ลงมา
หาโทรศัพท์อยู่ โอ้ ลมเย็นมากเลย แต่ก่อนเหมือนมีทางรถลงมาด้วย
ทางน้ำไหล
เหมือนเมื่อก่อนนี่ไงเขาเป็นทางรถลงมาเขาปิดไว้ มาเดินในฝั่งนู้น
ไว้เอาไว้คลิปสั้น
กว้างมากอ่ะคือภูเขาหายไปทั้งลูก ระเบิดหิน มีดอกไม้ด้วยตรงนี้
รอยน้ำเนาะ
ลึกสิ
กินเรียกหาตายนะ
อืม น้ำน่าจะลึกน่าดูเขียวเลยน้ำเขียวปื้อเลย
ลงมาทางไหน
ก็นี่ไงเขาปิดไม่ให้ลงแต่ก่อนเขาเอารถลงได้
ว่า น้ำเขียวเลยอะ เนี่ยมาเย็น
เป็น ระเบิดภูเขา สมัยก่อนเขาสัมปทานภูเขาไว้ ดู มีปลาไหมเนี่ย คงจะลึกลึกมากอ่ะ
น้ำใสมากเลย
อืม ใหญ่มากอ่ะภูเขาอะภูเขายังหายอ่ะเหมือนฝั่งนู้นเขาก็ระเบิดเขาอยู่นะเห็นอยู่ ร้อน
ลงทุน เอาที่คุณสบายใจ
ไหม